ของมันไม่ต้องไปให้มันลงบ่อไปนู่นจะไปไหน
ทำไมอ่ะ
เออจับเออทำไงไม่ให้โดนมือเออเออใช้ศิลปะอย่าไป
แล้วแหละไอ้ก้ามมันจะหนีบมือเอานะจะบอกให้หนีบนิ้วขาดเลยนะ ไปกดมันทำไมอะลูกเดี๋ยวตาย
อืม
ทำไมปูใหญ่
ปล่อยปล่อยให้มันคานลงบ่อไปนู่น
ทำไมอ่ะ
วันนี้ก็ทำบุญตายจะไปฆ่ามันจะไปจับมันทำไมลูกปล่อยมันทิ้งไป
อยาก ไม่เอา
อ๋ออ๋ออ๋อจะทิ้ง
เอาเอาใส่เดี๋ยวเดี๋ยวก็กินปลาเออไม่ไม่ใส่ก็กินปลา
จับจับอย่าจับอย่างนั้น จับขามัน
จับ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 เอ้ยมัน
ปลากระโดด
อะไรวะป้า
<laughs> อ่าจับงอ
แล้วป้าจะเอาไปทำไมเดี๋ยวมันตาย
อ่าเอาเอาไม้ดิเอาไม้ให้มันหนีบดิลองเอาไม้แหย่ให้มันหนีบแล้วดึงไม้ขึ้นมาเออเอาไม้แหย่ให้มัน
เอาไม้เอาไม้อะให้มันหยีอันหนีบตรงตรงตรงกรามมันอะเออตรงกรามมันอะเออนั่นแหละให้มันหนีบตรงกรามอะเออเออนั่นแหละ
นะ ให้มันหนีบ กล้ามันเออแล้วก็ยกมันยกมันมา ลองลอง ลองดูดิ
ให้มันหนีบดิหนีบแล้วยกมันขึ้น
เล่นมันก่อนอย่าเพิ่งฆ่ามัน
อย่าไปฆ่ามัน วันนี้ทำบุญตายไปฆ่าสัตว์
ปล่อยมันไป
เออปล่อยมันไป
เออ
น่าสงสาร
เออปูตามั้งเนี่ย
น่าสงสาร
ตามาเที่ยวหาหลานแล้วมั้ง
เฮ้ย
เออ
เออ
กิ่งไปแล้ว
แล้วเราปล่อยมันไปเอาให้มันลงน้ำไปลูกอย่าไปทำ
ตกใจคิดว่าปลา
ใช่ใช่มันไม่ใช่ปลา มันปู ให้มันลงไปในน้ำลูก
โอนมัน
มันมันมีลูก
เออ มันมีลูกมันจะไปเลี้ยงลูกมัน เพราะว่าเขาไม่กินกันแล้วปูลูกสงสารมันเห็นไหมน่ะไปจับมันมา เออไปหา.